จิตนี้ ก็อาจจะเป็นอิสระได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ช่วยด้วย
เฮ้ยหยุดด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใครวะมาห้ามกู
เราแม่ชีสุวรรณคีนี
ปากดีนะโถ่เว้ย ลงทางยังกล้า อุตส่าห์ซ้อมมาถึงจริงร้องไม่ออกกันเนี่ย
ร้องให้เป็นไงร้องให้เป็น
มึงร้องสิ
จะทำ
ร้องให้ฟัง
อะไร
ร้องให้ฟังหน่อย
ร้องไม่ได้
ลงทาง ยังกลับ บ้านได้
ใช่เปล่า
เจ้านี่มัน ร้องให้ฟังหน่อยซิร้องยังไง
หลงทะไม่ได้เพี้ยนทำนอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หลง
เสือก
เจ้าเด็กน้อย ใจเย็นๆซะก่อน
ใจร้อนนะสิ
เจ้ากำลังทำอะไร
นี่เป็นใครเนี่ย
เราเป็นแม่ชี
โอ้โหบ้า
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวพระกสีกานี่แม่ชีกับคนธรรมดาอีกแล้วเอา เอาอีกแล้ว
แม่ชีอะไรทำไมสวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้เนี่ยบวชชีทำไม
ที่บวชชีเพราะหนีรัก
ว้าย ฉันก็คงอกหักเพราะรักชีสิ
เรียบร้อยอันนั้นโยมก๊อฟอันนี้โยมกิตสดา เดี๋ยว
ลงทาง
นอนเล่นเกม
วาจาช่างร้ายเหลือเกินใจเย็นๆซะก่อน ถือว่าเราแม่ชีสุวรรณคีนีขอแล้วกัน
ไม่ชี
อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ลวนลามไม่ชี เป็นเด็กยังไงเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ กูไม่รู้สิ
ตายแล้ว
เขาก็คนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ
อืม ไม่ใช่ แม่ชีนี่ไม่ใช่คนธรรมดาแม่ชีเนี่ยเป็นอมตะเห็นหรือเปล่าว่าสองร้อยปีแล้วนะ
ฮะ
สองร้อยปี
นี่อายุเท่าไหร่นะ
ใช่ สองร้อยปี
ไอ้ว่องมึงอายุเท่าไหร่อะ
มึงต้องพูดไอ้เติ้ล
เขาสองร้อยปีหน้ายังดีมึงอายุเท่าไหร่
เรื่องกูเด้อ
แม่ชี
มันทำละ
อายุสองร้อยปีแล้วเหรอ
ใช่
เป็นอมตะ
ใช่
ทำไมถึงเป็นอมตะ
เจ้าอยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม
Yes.
ว่าทำไมถึงเป็นอมตะ ไม่เคยได้ยินหรือไงเขาบอกว่ากินเด็กแล้วเป็นอมตะ
สวดยอดเลยพี่เจ้า นี่กินเด็กเลยเป็นอมตะ
ถ้ากินคนแก่กว่าจะเป็นนิรันดร์นะ
แสดงว่าไอ้ว่องแดกหมาได้เลยหน้าเป็นอย่างนั้น
ไอ้เติ้ลมึงนี่
เจ้าไม่ต้องกลัว
ครับแม่ชี
ไปซะเถิด
ครับ
รีบออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้แม่ชีจัดการให้
ขอบคุณมากครับแม่ชีและผมขอเซรั่มดีๆด้วยนะ
เอ๊
มันว่ามันว่าผมแก่แม่ชี
โอ้โห กูให้มึงใช้สิบขวดเนี่ยก็ไม่หายแก่หรอกไอ้ว่องเอ้ย
เอาไปทาตีนนะตีนเก่ามาก
แม่ชี ตุลานะ
โอ้ยปากเสียดีๆไปทาตีน
เขาเรียกว่าเซรั่มกัน
เดี๋ยวกูตบ
ไปซะเถิด
เฮ้ย มึงไปเลยนะ
จัดการเลยจัดการเลย
ไฟในใจของเจ้า มันกำลังปะทุ อภัยซะเถิด เจ้าจะได้เป็นทานให้กับตนเอง
เป็นใครมาสอน เก่งมากเหรอฮะ
เก่งไม่เก่งก็มีพระเอกรักก็แล้วกัน
คู่นี้มันคู่นี้มัน
ถ้าเราไม่แน่จริงอะ พระเอกหล่อๆคนหนึ่งคงไม่ยอมเราถึงทุกวันนี้หรอก
กระซิบหน่อยได้ไหมใครอ่ะ กระซิบได้ไหมใคร
กระซิบไม่ได้
จริงเหรอ
มีอะไรจะเถียงเราหรือเปล่าเจ้าเด็กน้อย
จะเอาอะไรไปเถียงอะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องจริงตลอด
บอกเข้าไป
อภัยแก่เขา เป็นทานให้กับตัวเอง
ไม่
แล้วอีกอย่าง เจ้าเป็นเด็ก หากเป็นทางโลก เขาเรียกว่าเป็นบาป แต่ถ้าหากว่าเป็นทางธรรมเขาเรียกว่าเป็นกรรมของเจ้าเพราะฉะนั้น เจ้านะเข้าสู่ทางธรรม เจ้ากำลังทำกรรม สร้างกรรมให้กับตัวเอง ถ้าหากว่าไม่ขอโทษเขา ก็จงออกจากที่นี่แล้วอย่าทำอย่างนี้ให้แม่ชีเห็นอีก
คำสอนดีๆเนี่ยนะ เก็บไว้สอนตัวเองอย่ามาสอนคนเยี่ยงหนูใครก็สอนคนเยี่ยงหนูไม่ได้หรอก เพราะในโลกใบนี้ไม่มีใครสู้หนูโกมินได้อยู่แล้ว
เจ้าโกมิน เจ้าน่ะแน่มาจากไหน
แน่ไม่แน่ ดำดงก็แฟนกูวะ
ว้าว
แน่ไม่แน่แล้วสอยดำดงมาแล้วโธ่ ดำดงก็แฟนเขานะครับ
อืม ปากดี
มีอะไรจะเถียงไหม
ไม่มี เรื่องจริงทั้งนั้น โกมิน เจ้าบอกเราว่าไม่มีใครหน้าไหน ที่จะสอนเจ้าได้เอาเธอตรงนี้น่ะมีแค่แม่ชีคนเดียวเท่านั้นถ้าหากว่าไม่มีใครสอนเจ้า เอาสิฝีมือเจ้ามีเท่าไหร่ ใช้ออกมาให้พอแต่ไม่ต้องใช้กับใคร ลองมาประลองกับแม่ชีสักตั้งไปเล่า
แม่ชี อย่าหาว่าหนูรังแกไม่ได้นะแม่ชีรู้เปล่าว่าในสิ่งนี้คืออะไร
มันก็คือผ้าธรรมดาคนเท่านั้น
มันไม่ใช่ผ้าธรรมดามันเป็นผ้าแพรสีแดงมันเป็นผ้าวิเศษ
ผ้าวิเศษ
อยากจะลองลิ้มชิมรสผ้าแดงสักนิดไหมล่ะ
ถ้าหากว่ามีดีให้ลองแม่ชีก็อยากลองดี
ได้ อย่าหาว่าหนูโกมินเนี่ยไม่เตือนไม่ได้นะ
เข้ามาเลย
เฮ้ย
เอาละนี่
เก่งจริงก็ตามมา
หยุดนะ
อุ้ยเก่งว่ะ เก่งแล้วขนาดนี้
มาดูกันครับเด็กพิเศษวิเศษ
จะหนีไปไหนถ้าแน่จริงอย่าหนีสิ
เข้ามาเลย
เฮ้ย โอ๊ย
ระวังด้วย
นี่
เข้ามาสิ
โถ่เว้ย โอ๊ยเฮ้ย
แค่นี้ก็จับไม่ได้
สักทนไม่ไหวแล้วนะ
เก่งได้เท่านี้หรือยังไง
เข้ามาเลย ไป
ผ้าธรรมดาแค่นี้มันจะทำอะไรได้
ฉันบอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อยไง
ไม่ปล่อย
ปล่อย ปล่อย
เก่งมากใช่ไหมไม่มีใครสอน ลองดีใช่ไหมฮะ
ช้าก่อนแม่ชีสุวรรณคีรี